สวัสดีครับมาพบกับคุณหลวงนิสสันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่โชว์รูมบริษัทสยามนิสสันเซลสาขาวิภาวดีครับซึ่งเป็นสำนักงานใหญ่ของเรานะครับวันนี้ก็บังเอิญเนื่องจากมาปล่อยรถนะครับมีส่งมอบรถวันนี้แล้วก็ระหว่างรอลูกค้าเห็นรถที่เป็น2รุ่นที่จะมาเปรียบเทียบให้ชมกันก็คือ Almera รุ่น E และ Almera รุ่น EL นะครับราคารุ่น E 549,000 บาท EL 589,000 บาทราคาต่างกัน 40,000 บาทมีอะไรที่มันแตกต่างกันบ้างเดี๋ยวคลิปนี้จะพาไปชมกัน มาดูในส่วนของรูปลักษณ์ภายนอกของรุ่น E ก่อนนะครับรุ่น E เนี่ยกระจังหน้าก็ได้เป็นแบบ Minor Change แล้วนะครับโลโก้นิสสันแบบใหม่นะครับแต่ยังไม่มีตัวเรดาร์นะครับ ไฟหน้าเป็นฮาโลเจนเหมือนกันนะครับยังไม่มีไฟตัดหมอก ในขณะที่ด้านข้างครับมาสังเกตด้านข้างคันนี้เป็นล้อกระทะนะครับล้อกระทะขนาด15 นิ้ว มีฝาครอบ นิ้วดูใกล้ๆนะครับก็จะมีเนี่ยฝาครอบล้อนะครับลายคล้ายๆล้อแม็กนะครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวแล้ว เสาอากาศยังเป็นลักษณะของเสาเสียบแบบนี้อยู่นะครับ มีกระจกไร้ฝ้าด้านหลัง ส่วนด้านท้ายไม่ได้มีสัญลักษณ์ประจำรุ่นแสดงบอกนะครับ อันนี้คือรูปลักษณ์หน้าตาภายนอกของรุ่น E ในขณะที่รุ่น EL นะครับสังเกตไฟหน้าเหมือนกันไม่มีไฟตัดหมอกเหมือนกันนะครับกระจังหน้าโลโก้นิสสันเหมือนกันแต่ว่าในส่วนของตัวรุ่น EL นะครับจะมีเรดาร์เตือนการชนด้านหน้านะครับ ซึ่งในส่วนของตัวเรดาร์เตือนการชนด้านหน้านะครับสังเกตจะมีตัวกล้องที่อยู่ตรงสามเหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะครับก็ทำงานควบคู่กับเรดาร์เตือนการชนนะครับแล้วก็เป็นเบรกฉุกเฉินนะครับในรุ่น EL มาสังเกตด้านข้างนะครับล้อแม็กนะครับ EL เป็นล้อแม็กนะครับล้อแม็กขนาด15 นิ้วนะครับลายอมตะของเรา สังเกตที่หลังคาไม่มีในส่วนของตัวเสาอากาศแล้วนะครับเสาอากาศจะถูกฝังรวมอยู่กับกระจกบานหลังนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวที่เป็นกระจกไร้ฝ้าแล้วก็เป็นตัวเสาอากาศฝังในกระจกด้วย ส่วนด้านท้ายเหมือนกันไม่มีสัญลักษณ์ประจำรุ่นอะไรแสดงบอกนะครับในส่วนของกุญแจรีโมทนะครับกุญแจรีโมททั้งรุ่น E และรุ่น EL จะได้รีโมทเวอร์ชันใหม่ของนิสสันเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าสังเกตนะครับก็จะมีในส่วนของตัวปุ่มล็อกรถปลดล็อกรถแล้วก็เปิดฝาท้ายนะครับซึ่งยังไม่ได้มีระบบที่เป็นสตาร์ทรถจากรีโมทแต่ก็ได้รีโมทหน้าตาเหมือนกัน2ตัวนะครับ ในด้านภายในนะครับ แผงประตูเป็นพลาสติกสีดำขึ้นรูป ระบบความปลอดภัยมีถุงลมนิรภัย 6 จุดให้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นนะครับ รุ่น E มีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ระบบ VDC ควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวมีให้เหมือนกันนะครับ ระบบ Hill Start Assist บอกตัวบนทางชันมีให้เหมือนกัน อันนี้ก็เป็น standard นะครับ แผงประตูด้านข้างคอนโซลแล้วก็ ตัวนี้เป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับ เป็นพลาสติกนะครับ ไม่ใช่หนังแท้นะครับสังเกตแต่ว่าทำลายออกมาแบบนี้ เบาะผ้าเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเดียวกัน พวงมาลัยนะครับ รุ่น E ยังไม่มี Cruise Control นะสังเกตนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัว Multifunction ปรับเครื่องเสียงบนพวงมาลัยได้ หน้าจอเป็นแบบอนาล็อกอยู่นะครับ วิทยุนะครับ ลักษณะวิทยุเหมือนกัน รุ่น E ได้แอร์เป็นแบบ manual นะครับ สังเกตสวิตช์3บิตแบบนี้นะครับ ก็ปรับพัดลม ปรับระดับน้ำยาแอร์ ปรับโหมดนะครับ ตำแหน่งคอนโซลเกียร์เป็นสีดำด้านแบบนี้ ลายเบาะนะครับ ในรุ่น EL นะครับรีโมทหน้าตาเหมือนกัน มาในส่วนของตัวภายในแผงประตูยังคงเหมือนกันนะครับระบบถุงลมนิรภัยความปลอดภัย VDC อะไรมีมาให้เหมือนกัน ลายเบาะของผ้าเหมือนกันนะครับ มี VDC นะครับ แล้วก็มีเพิ่มเติมคือมีปุ่มปิดระบบเตือนการชนด้านหน้าด้วย ในขณะที่รุ่น E ยังไม่มี บนพวงมาลัยครับที่เป็นการตกแต่งด้วยคอนโซลแถบสีเงินนะครับโลโก้นิสสันแบบใหม่สิ่งเพิ่มเติมมาคือ Cruise Control นะครับตัวตั้งความเร็วอัตโนมัตินะครับมีมาให้ ส่วนหน้าจอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ วิทยุเหมือนกัน แต่ว่าแอร์นะครับแอร์รุ่น EL ได้แอร์เป็นแบบอัตโนมัติแล้วนะครับ คอนโซลเกียร์สังเกตว่าคอนโซลเกียร์จะเป็นสีดำสีดำเงา ตกแต่งมาจากเดิมจะเป็นสีดำด้านไอ้ตัวนี้เป็นสีดำเงานะครับ ลายผ้าเหมือนกันในส่วนของตัว พลาสติกก็ต้องเป็นพลาสติกเหมือนเดิมนะครับอันนี้ไม่มีการบุนุ่มนะครับ นี่ลายผ้านะครับลักษณะ เพิ่มเติมด้านหลังของรุ่น EL ก็คือเหมือนกันนะครับ ห้องเก็บสัมภาระท้ายก็จะมีขนาดเท่ากันอยู่แล้วนะครับในตัวรุ่น E และ EL เพราะ body เดียวกันเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันอยู่แล้ว รุ่น E ก็จะเป็นในส่วนของตัวแม่แรงกับยางอะไหล่มาให้นะครับยางอะไหล่จะเป็นแบบ slim นิดนึงก็หลังๆรุ่นนี้ก็ รุ่นใหม่ๆก็จะให้เป็นตัวยางแบบ slim แล้วแหละเพราะว่าบางทียางอะไหล่ก็ จริงๆถ้าใช้มันก็ควรจะมีแต่ว่าบางทีไม่ได้ใช้แล้วเกิดเป็นยางอะไหล่สเปคที่มันใหญ่เท่ากับล้อเดิมบางทีมันก็จะกินน้ำหนักรถทำให้ มันเป็นภาระในการขับขี่แล้วก็กินน้ำมันเพราะฉะนั้นหลังๆก็จะเป็นยางญี่ปุ่นจะเป็นแบบนี้ครับเป็นยาง slim อยู่แล้วนะครับ รุ่น EL ก็เหมือนกันนะครับ ลักษณะของตัวห้องเก็บสัมภาระท้าย ด้านใต้ก็มีในส่วนของตัวแม่แรงและก็ยางอะไหล่ครับ สเปคเดียวกันกับรุ่น E เลย ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับ สเปคพื้นฐานที่เหมือนกันก็คือ 1.0 ลิตรเทอร์โบนะครับ ให้กำลังแรงม้า 100 แรงม้านะครับ อัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันอยู่ที่ 23.3 กิโลลิตรนะครับ โดยประมาณตาม Eco Sticker สังเกตในห้องเครื่องนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้เลยแต่ถ้าถามว่าไม่มีฝาครอบเครื่องให้ดูเรียบร้อยเลยนะครับ ต้องบอกว่าส่วนหนึ่งก็คือ เพื่อการง่ายต่อการดูแลรักษาและในส่วนของตัวความร้อนจะไม่สะสมอมอยู่ใต้ฝาเครื่องนั่นเองนะครับ สิ่งที่เราดูแลเบื้องต้นก็มีอะไรบ้างครับ ก็ดูคอยดูน้ำหล่อเย็นนะครับ เป็นสีฟ้าๆอยู่ใต้กระปุกแบบนี้นะครับนั่นคือขอบครึ่งหนึ่งคือระดับแม็กของเขาแล้ว แต่เกิดต่ำลงไปเนี่ยมันจะมีมิลนะครับ ถ้าต่ำลงไปก็ให้คอยตรวจสอบด้วย ระดับน้ำมันเบรกนะครับ การวัดน้ำมันเครื่อง การเติมน้ำมันเครื่องด้วยตัวเองถ้าในกรณีที่น้ำมันเครื่องขาดนะครับ ตัวน้ำฉีดกระจก แบตเตอรี่ก็ยังเป็นเติมน้ำกลั่นนะครับ สามารถเติมได้แล้วก็ดูระดับขีดนะครับ เปิดจุกตัวนี้เติมได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องของตัวการดูแลรักษาเครื่องยนต์เบื้องต้นนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ 1.0 เทอร์โบเนี่ย ให้เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกๆ 7,000 กิโลนะครับ 7,000 กิโลหรือ 6 เดือน ถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนับที่ตรงนั้นเป็นหลักนะครับ วิ่งเยอะก็รับ 7,000 วิ่งน้อยก็ 6 เดือนก็ต้องเปลี่ยนถ่ายแล้ว เพราะว่าเครื่องยนต์เทอร์โบเนี่ย มันมีเทอร์โบอะเทอร์โบทำความร้อนสูงเทอร์โบมันเป็นเหมือนคล้ายๆพัดลมใบพัดนะครับ หมุนเป็นแสนรอบต่อนาที ซึ่งเขาเอาน้ำมันเครื่องเนี่ยไปหล่อลื่นในส่วนตัวแกนเทอร์โบด้วยทำให้มันเสื่อมสภาพเร็วกว่าปกติ เพราะนั้นเพื่อยืดอายุการใช้งานและถนอมเครื่องยนต์ของท่านก็เปลี่ยนถ่ายตามระยะที่กำหนดนะครับ อย่าดึงไปหมื่นนะครับ เป็นไงบ้างครับ ทั้งหมดนี้ก็คือความแตกต่างระหว่างรุ่น Almera รุ่น E และ EL ราคาต่างกัน 40,000 บาท มีอะไรบ้างมาทวนกัน ระบบเรดาร์เตือนการชนด้านหน้า ระบบเบรกฉุกเฉิน ระบบแอร์อัตโนมัตินะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเสาอากาศนะครับ ที่เป็นเสาอากาศบนหลังคา และก็เสาอากาศที่อยู่บนกระจกหลังนะครับ การตกแต่งแผงเล็กน้อยนะครับในส่วนของตัวตกแต่งภายใน interior ที่เป็นในส่วนตัวแผงคอนโซลเกียร์ที่มีความแตกต่างกัน นอกนั้นเนี่ยระบบความปลอดภัยเรื่องถุงลมนิรภัย ระบบควบคุมการทรงตัวออกตัวบนทางชันเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครชอบในงบ 40,000 อยากได้ตัวดีหน่อยก็ EL ไป แต่ถ้าไม่ได้สนใจเลยอยากได้แค่ตัวเครื่องยนต์ 1.0 ก็ไปตัว E ได้นะครับ และถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจแคมเปญโปรโมชั่นนิสสันอยากซื้อรถนะครับ อยากอุดหนุนคุณหลวงก็สามารถแอดไลน์โทรหาได้หรือว่าเกิด EP หน้ามีอะไรน่าสนใจก็อย่าลืมฝากติดตามชมกันด้วย แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ